ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสลามนะคะ หลังจากที่เราได้รีวิวสกุชชี่ทั้งหมดนะคะนั่นก็คือ 2 ตัวนะ ก็เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ด้วยแหละ แต่ว่าสกุชชี่มันต้องเป็นอันดับหลังเนาะเพราะว่าเรารีวิวกันไปแล้วนะคะ แต่สไลม์ไม่ได้รีวิวงั้นเดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยนะคะก็จะเป็น เจ้าตัวนี้นะ เป็นสไลม์สีม่วงมีกากเพชรด้วย สว่างไหมอะไม่สว่างเนาะ ก็จะเห็นแบบแค่สีม่วงนั่นแหละ ทำเองนะอยากจะบอกว่าถ้าเกิด เอาไปเล่นแล้วกลัวติดมือเนี่ย ก็อย่างน้อยก็เล่นแบบนี้ก็ได้ จุ่ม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  จุ่มจุ่มจุ่ม มองเห็นไหม แต่ว่าถ้าเกิดกลัวเลอะมือเนี่ย เราก็ต้องใช้ช้อนแบบนี้นะ ที่แบบไม่ใช้แล้วอะ่ะ ถ้าเกิด เราก็ใช้ส้อม นะ นะนะ เหนียวนะคะ บอกส่วนผสมให้อันนี้แบบสูตรง่ายเลยนะ นี่สูตรง่ายก็คือเหมือนกับว่า กาวน้ำสีผสมอาหาร แต่จริงๆแล้วจะใช้สีผสมอาหารหรือสีโปสเตอร์ก็ได้อันนี้ก็ไม่ว่าแต่ว่าสีโปสเตอร์มันเหม็นก็เลยใช้สีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารเนี่ยจะบอกว่าสีอะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะ แค่ใส่แบบหยดสองหยดพอนะคะ แล้วก็ใส่กาวน้ำแต่กาวน้ำต้องตวงด้วยนะ เพราะถ้าไม่งั้นมันก็จะเกินแล้วมันก็จะเละ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากใส่กากเพชรก็ใส่เลยอันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะ ใส่กากเพชร ใส่กากเพชร แล้วก็ ใส่ครีมโลชั่น โลชั่นยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็แป้งเด็กนะ แป้งเด็กจะเอาแป้งอะไรก็ได้ แต่ว่าเราชอบแป้งเด็กเพราะว่าแป้งเด็กมันกลิ่นหอมนะกลิ่นไม่เหม็นพูดง่ายๆ แล้วก็ใช้ซันซิลนะคะ แล้วก็มาคนคนคัน แล้วก็ใส่สารบอแรกนะคะ ใส่สารบอแรกประมาณช้อนกาแฟ1ช้อนนะคะ แล้วก็เอามาใส่ถ้วย ถ้วยใหญ่ก็ได้ถ้วยเล็กก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ว่า แล้วก็ผสมน้ำนะ ถ้าเกิดมันยังแบบเหนียวเหนียวอ่อนๆอยู่พอเราลองจิ้มจิ้มไปแล้วยังเหนียวเหนียวอ่อนๆอยู่นะเราก็ใส่บอแรกที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่น้ำ แล้วก็ ใส่มันอีกนะ แต่อย่าใส่เยอะจนเกินไปนะไม่งั้นมันจะแบบ แตกตัวนะคะ แล้วก็มาดูชิ้นต่อไปนะ เป็นสไลม์เหมือนเดิมแหละไว้ อันนี้ซื้อเพื่อนนะ เราไปดูเพื่อนทำเลยแหละ ตัวนี้ นี่เราจะควักหมดให้ดูนะ เนี่ย มันเหนียวอ่ะ เหนียว แต่ถ้าเกิดมีเสียงโทรทัศน์หรือเสียงอะไรเข้ามาติดก็ขออภัยด้วยนะคะ ชึบ นี่ นะคะ แต่กลัวว่าเฮ้ยมันจัดแบบนี้มันไม่ดีมันต้องอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ มันจะจัดตัวของมันเองนะ อย่าไปยุ่ง แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นอันใหญ่มากนี่คือนี่ ให้ทายว่าสีอะไร คงจะไม่รู้กันเนาะเพราะว่าไม่ได้อยู่กับเราเนาะ นั่นก็คือสีฟ้านี่เองค่ะ แต่ว่าอันนี้แบบประสบความไม่สำเร็จนะ เราก็เลยเก็บไว้ แบบมันแบบเหนียวเหนียวหนืดหนืดอ่ะ มันแบบ แข็งแข็งนิ่มๆอ่ะ เวลา มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่ามันนุ่มเหนียวนะ แต่แค่มันไม่ติดมือเฉยๆ ถ้าติดมือนะ มีเคล็ดลับเนี่ย เอาเนี่ย ไปแปะกับมือเราอย่างเงี้ยสมมตินะ แปะไปเลยนะ นะคะ แต่อย่าไปแปะขยะนะ นี่ต้องห้ามเลยนะ บอกไว้เลยนะคะ คนรักสลามอย่าเอาไปแปะขยะโดยเด็ดขาดนะ เดี๋ยว ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีอีกชิ้นนะคะ ที่ไม่ใช่สลามแต่ เป็นคล้ายๆกับ Play-Doh นะคะ แต่เป็น Play-Doh กระปุกเล็ก นะ นี่ก็คือเทนเทนเทนนี่ เก็บสลามก่อนนะคะ ค่ะ ก็เป็นตัวนี้นะ มีทั้งหมด8สีนะ แล้วแกะเล่นไปแล้วแหละ นะ มีสีเหลือง สีเขียว ระวังสีติดกันนะ สีส้ม สีชมพู สีแดง เนี่ย สีแดง สีม่วง สีฟ้า สีขาว แต่สีขาวมันจะปนสลามด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ปนมากนะ ถ้าไม่งั้นมันจะดูไม่ออกเป็นสีนะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาทำ แล้วบนเนี้ยนะ ที่ปิดนะมันจะมีแม่พิมพ์ใช่ไหม เนี่ย เป็นรูปดาว นี่ เราก็จะลองมาทำกันนะ รูปดาวก็ต้องเป็นสีเหลืองถูกไหม เราก็อยากแบบเปลี่ยนบรรยากาศมากเป็นสี แค่แบบแตะแค่นี้แล้วก็ได้แล้วนะคะ เราก็ต้องเหมือนกับว่า ถ้าเกิดใครไม่อยากใช้มือนะ นี่เราก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ จัดเก็บก่อน แต่ถ้าเวลาจัดเก็บ เฮ้ย จัดเก็บยังไงดี จะปั้นรูปเก่าก็ไม่ได้แล้ว ไม่นะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบปั้นเหมือนเก่าๆนะ ก็ปั้นแบบเป็นวงกลมเนี้ย แล้วก็วางแบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบวางเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย ก็ปิดไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ